Hell no Polybattle Roblox แนวยิงกันแบบ Battlefield เหรอ ฮะ ลองไปเล่นกันหน่อยละกันนะโอเค เดี๋ยวเราเลือกฝั่งกันก่อนเลย อยู่ฝั่งนี้ละกันนะ เฮ้ย no man กระตรึงก็ตรึงมันเล่นไงวะ <laughs> คนดู โอเค น่าจะเหมือนเกมยิงกันทั่วไปแหละคนดู เฮ้ย คือรถมาแล้วว่ะ คนดูโคตรตรึง เอาดิ อันนี้ผมอยู่บนป้อมปืนยิงนะครับน้องๆ ไปเลยเพื่อน เพื่อนเราขับไปแล้ว ทำไมมันขับได้แย่มากๆเลย แล้วว่าเราลงดีกว่าคนดู <laughs> ไม่น่ารอดนะ ไปตามจุดที่มันให้ไปดีกว่านะครับ น้องๆนะ นี่คันนี้ขึ้นได้คันนี้ขึ้นได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้องเป็นอะไรอ่ะ <laughs> มันเป็นอะไรล้มอ่ะ เราเดินไปแล้วกันเนาะคนดูเนาะ ไปตามจุดนะครับท่านผู้ชมจะเห็น แมปนะครับอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะเดินไปเลยนะครับ ปืนก็จะมีปืนกลนะครับ กดเลข1เลข2จะเป็นปืนพกเลข3เป็นมีดเลข4ระเบิดเลข5ระเบิดควันนะฮะท่านผู้ชมนะ กดเลือกได้เลยนะครับ เฮ้ย เราเจอศัตรู ไปยิงแล้วศัตรูสวย ตาย กดตึง ตายแล้วหนึ่ง อยู่ไหนอีก โอ้ มันอยู่ไหนนะ แต่ต้องยึดจุดนี้ก่อนคนดู จุด C จุด C นะฮะ มันจะมีจุดให้ยึดนะครับ ก็คือธงเจ้าตัวตรงนี้นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมนะ ต้องยึดนะครับ ให้ธงมันเปลี่ยนเป็นธงของเรานะครับ เฮ้ยรถถัง มันจะสู้ยังไงอะรถถังมาเนี่ยฮะ What the heck man เฮ้ยเมื่อเพื่อนเราตายไปแล้ว รอมันออกมา นี่ตาย เฮ้ยโดนหนีโดนหนี โอ้ยโดนรถถัง โดนรถถังยิงอ่ะ โอ้ โดน <coughs> รถถังยิงเฉยเลย เอารถถังมาบุกกว่าคนดูไม่ได้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้ เปลี่ยนคลาส เปลี่ยนคลาส นี่เราสามารถแบบเปลี่ยนคลาสได้ จะมีคลาส Assault นะครับ วิศวกรนะครับ นี่ อย่างนี้นะฮะ คลาส sniper นะครับ หน่วยสนับสนุน Special Force แล้วก็ Tanker ผมเอา Tanker มาดีกว่าคนดูนะ ว่า ดูท่าแล้วน่าจะได้ยิงกับจะพวกรถถังเยอะนะครับ เอา Tanker มาดีกว่าชัวร์สุดนะ เราก็เลือกที่ลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลงตรงจุด B แล้วกันเนาะนะครับ เฮ้ย ไปไปไป ขี่รถไปดีกว่าคนดูนะ เงี้ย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  โอ้โหจะรอดไปเนี่ยเอารถไปอย่างเงี้ยนะฮะคนดูนะมา เดี๋ยวเราจะไปยึดจุด ต่อไปนะครับ มันเหมือนแนว Battlefield เลยนะน้องๆนะ มันก็สนุกดีแหละนะบอกไว้ก่อน เอา รถมันขับยากครับโทษที ไปจุด C เลยนี่อย่างงี้ ลงครับยิงจากระยะไกลก็พอ นี่ ตายฮะเป็นไงล่ะ เพื่อนเราตึงเพื่อนเราตึง ไปยึดจุด C ฮะ ไปชักธงลงครับ <coughs> เฮ้ยเราโดนยิงมาจากไหนไม่รู้ อ๋อนั่นไงเจอแล้ว ได้100 เหรียญมาละนี่ยิงบอมใส่ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอาบอมใส่ฮะ นี่ ยิงไว้ฮะยิงไว้ฮะ ผมว่า นี่ ต้องแตกบ้างแหละ ยานมันต้องแตกบ้างแหละ นี่เฮ้อ วิธีตุยวิธีตุย มันน่าจะตายแล้วว่ะนั่นนะ เอาละ <laughs> มายึดต่อฮะให้ธงเราชักขึ้นไปสู่สุดสูงสุดนะฮะ อันนี้มีปืนยิงต่อต้านอากาศยานนะอย่างเงี้ย โอเคเรายึดได้แล้ว มีคนอยู่ฝั่งนั้นเยอะครับเดี๋ยวเราจะยิงบอมไปเลย ยิงกันมันหน่อยยิงกันมันหน่อยสวยตายฮะโคตรตึง ผมไม่เล่นกับพี่นะหนุ่มเอ้ยตอนนั้นมีคนฮะ เสิร์ฟ เฮ้ยตาย ตายได้ไงวะมันเกินไปนะ เอาบอมยิงเข้าไปในยัดรูนะคุณดูนะ <coughs> อาจจะมีไอนิดหน่อยนะครับน้องๆนะพี่ก็ขออภัยด้วยพี่แบบติดโควิดอยู่นะครับกำลังจะหายแล้ว ยืนหลอยเนียนยืนหลอยเนียนยืนกดนิ่งๆ ยืนกดนิ่งๆตายสอง เฮ้ย สวย เอามีดละกันคนดู วิธีนินโจ ตาย ตาย ตายเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่ต้องลิง ไม่ต้องลิงนานไม่ต้องลิงนาน มีต้องลิงนานเฮ้ยวู้จุกจุกนินจานินจาคนดู จุก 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 โอ๊ยตายจนได้กู <laughs> ก็ตึงอ่ะเอามีดมาลุย ก็ตึง แฮมแฮมผมว่าเราเปลี่ยน คลาสดีกว่านะคนดูนะผมจะเอา class sniper มานะครับเห็นไหมเปลี่ยน class นะ sniper มา very good boy เวลาได้เงินเราก็สามารถที่จะซื้อของมาได้ด้วยนะครับคนดูนะ ไป มีกระสุนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปไล่ยิงไอ้เจ้าพวกฝั่งนั้นกันนะครับคนดูนะ snipe เราก็ตึงอยู่นะคนดูเดี๋ยวพี่จะโชว์ snipe ตึงๆให้ดูนะครับคนดูไป จริงเราน่าจะหยิบรถมานะ ไม่น่าเดินไปเลยเอาไปจุด B นะฮะตอนนี้จุด B น่าจะมีการโดนยึดอยู่นะครับน้องๆนะ ไป let's go let's go จุด B เมื่อกี้นี้คนเกิดเยอะนี่ไงนี่ไงผมเห็นละ นี่ นี่ ผมไม่โดนเลยว่ะ ตอนไหนมันยิงยากอยู่นะคนดูนะ แต่กุนนบแต่กุนนบไปคนดู ไปซุ่มครับ มุมสูงไว้ก่อนนะคนดูนะ เนี่ยมุมเนี้ยได้กินชัวร์คนดู กดชิปเพื่อกดชิปค้างเพื่อวิ่งไวนะครับ ไป เมื่อกี้เหมือนเห็นอีกว่ะ ไม่เห็น หายไปแล้วเฮ้ย มันโปรติกอะคนดู ร่วงโคตรตึง <laughs> ร่วงโคตรตึง เฮ้ยบอย เออโคตรตึงว่ะแม่งสไนแม่งโกงชิบหาย ร่วง <laughs> ไหลกันเป็นน้ำ ไหลกันเป็นน้ำ ร่วง ร่วงเฮ้ย แม่งยืนยิงฟรีว่ะเก็บแต้มฟรีๆเลยเฮ้ยพี่นำที่หนึ่งเฉยเลยคนดู เอา เก็บแต้มเก็บแต้มฟรี นี่ นี่ โอ้ยโหโดนสไนโดนสไนยิงคืน เอาอะเอาอะ <coughs> สนุกดีอยู่นะคนดูนะไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ฮิๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลงต่อลงต่อสไนไม่รู้สไนเราแบบสามารถอัปเกรดได้ยังนะโอเคเรามีเงินอยู่300ไม่เป็นไรครับใช้ไปก่อนปืนนี้ ก็ยังได้อยู่นะครับคนดูนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ที่จริงเราต้องยึดบ้างนะไม่ใช่แบบว่ามันยืนรออะไรเงี้ยดูดิคนเราเริ่มน้อยลงน้อยลงเราจะแพ้นะเนี่ยคนดู ดีเราโดนยึดแล้วเนี่ย ทีมเรามันไม่นั่นเลยเฮ้ยสไนแม่งโคตรตึงไอ้คนนี้ มา เฮ้ยมีคนโดดล้มลงมาด้วย ร่วงแล้วหนึ่ง ร่วง ร่วง ต้องมาให้พี่ ต้องมาให้ถึงมือพี่ สวย สวยเพื่อนสวย ร่วง ใจผมสลาย ร่วง ร่วง <laughs> มึงแสดงโคตรตึง ผมยืนยิงมุมนี้ผมก็ชนะนะคนดู เอามาดิ เอาดิ ยิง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 อย่างนี้ก็ชนะแล้ว เฮ้ย หัวตึงฆ่ารัวๆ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 ต้องเล่นนะมุมนี้บอกเลย โอ้โหโดดหลบได้ครับ ร่วง เฮ้ย ลงรัวๆลงรัวๆหัวแตก หัวตึงหัวตึงเห็นไหมถ้าผมคิวได้เนี่ยมันจะขึ้นด้านล่างนะครับเป็นรูปหัวกะโหลกนะฮะที่หนึ่งอะ คิว27ตาย3แต่เข้าหัวแล้วไงก็ตายฮะ ยิงมุมนี้ชิวๆ โคตรแจกแต้มอ่ะ โคตรแจกแต้ม แจกแต้มรัวๆแจกแต้มรัวๆ เอาปืนพกเลยดีกว่าคนดู ต้องยึดจุดมันแล้ว สวย อุ้ยแอบขึ้นรถถังมัน โอ้เอารถคือรถถังมาได้แล้วคนดูคือรถถังมันโคตรตึงโคตรตึง โคตรตึงโคตรตึง <laughs> มันยิงเราไม่ได้ มันยิงเราไม่ได้มึงตายมึงตายยกนี่แหละ ตาย <laughs> โคตรตึงไอ้เหี้ย <laughs> โคตรโกงอย่าให้ได้ขึ้นรถถังมานี่แจกแต้มแจกแต้ม แจกแต้มมันจะระเบิดมาเคลี้ยงแล้วว่ะ เออเอาดีเอาดีเอาดี <laughs> ยิงมายิงมาไอ้หนุ่ม ยิงมายิงมา ยิงมา <laughs> เฮ้ยนี่มันเนียนนี่มันเนียน เอาเลยเอาระเบิดมาวางจะระเบิดมาโยน อย่าปืนรีปืนก่อน ปืนละหายปืนละหายร้อนแล้ว เพื่อนเราเริ่มมาช่วยแล้วคนดูเรายิงดักไปได้ไง สวยเพื่อน สวยเพื่อน เป็นไง ยึดจุดนี้ได้เพราะผมเลยนะเนี่ยคนดู ก็ตรึงก็ตรึงเอ้ยสไนสไนสไนอยู่ นี่ นี่ เออก็ตึงก็ตึงว่ะ ล่วง สวยสวยสวย เยสชนะ วู้ฮู้เห็นไหมฝั่งเราได้82นะครับฝั่งนู้นได้27นะฮะคุณดูนะเฮ้ยสนุกดีว่ะแมปนี้นะฮะต่อไปก็เป็นโหวตนะครับ เอาเกาะตื้นแล้วกันเกาะตื้น <coughs> แนว Battlefield โหดๆตึงๆนะครับน้องๆ <laughs> พี่เนี่ยตัวพีเกมเลยนะพี่ค่า47ตาย3นะครับคนดูนะคะแนน 5,001 5,500นะครับพี่เกมได้เลยนะเมื่อกี้นี้นะเต็มๆอ่ะ <coughs> มา กำลังโหลดแมปฮะ <coughs> ถ้าไอก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า พี่ยังป่วยอยู่นะครับอาจจะมีอาการลองโควิดก็คือไอนะครับนิดหน่อยนะครับหายใจไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยนะฮะ อย่าเป็นดีที่สุดนะครับ มา เริ่มในอีกไม่กี่วินาที5 4 3 2 1เริ่ม เฮียเราอยู่เราเลือกก่อนนะครับว่าเราอยู่ฝั่งไหนนะ อยู่นี่ไง บามี เอาสไนเราเหมือนเดิมดีกว่านะคุณนะสไนแม่งโคตรตึงอ่ะคนดู หารถถังก่อนดีกว่า เอารถถังเข้าครับคุณดูนะ ไปเลยพวก สวยพวก ไปยึดก่อนครับ เกาะรถถังไป <laughs> ให้รถถังดันเฮ้ย เข้าบักเฮ้ยเข้าบักเฉยเลยเอา คนดู ออกก่อนออกก่อนออกก่อน ออกไม่ได้คนดู ออกไม่ได้ก็ยิงมันในนี้แหละ โอ้มีฮอมาด้วยไอ้ยกูโอ้กูแตก <laughs> แตกเลย เฮ้ย <laughs> ไม่น่าดันมากับเพื่อนเลยคนดูตายเลยเอาจุดบีแล้วกันนะ ไม่รู้แถวนี้มีฮอหรือเปล่านะครับมีเรือด้วยนะ ตามจุดจะเห็นไหมนี่อันนี้เพื่อนเราขี่ฮออยู่ เอาสไนยิงแม่งเลย ยิงเลยฮะ ยิงไม่เข้าว่ะ เราต้องไปนะครับไปแถวนู้นกันก่อน ยึดที่ใหม่มันมีเรือด้วยนะคนดูนะผมขี่เรือให้ดูดีกว่านะครับน้องๆหลายคนแบบพี่เดินงูเกินมันเปล่าเรือก็มีขับนะ โอเคขี่เรือดีกว่านี่บานาน่าโบ๊ท อายาฮะเฮ้ยโคตรตึง <coughs> มา เอาเรืออ้อมก่อนครับคนดูตอนนี้ ใจผมเสือลายเมื่อนั้นดึกแผ่นะไปซุ่มยิงดีๆดีกว่าหาจุดยิงดีๆดีกว่าคนดูนะ จุดยิงไก่นะครับเฮ้ มาแล้วอ้อมมาแล้ว เงี้ย จะยิงไก่จะยิงไก่จอดจ้า มาแล้ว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  ลวงหนึ่งลวงหนึ่งเฮ้ย โอ้ยเอาแม่งเอ้ยกำลังจะลอยมันเลยไอฮอตัวนี้นี่มันเฮ้ย ว่าเราต้องหาวิธีจัดการฮอแล้วนะคนดูนะ จริงๆแต่เราต้องสอยฮอก่อนดีกว่าคนดูเปลี่ยน เอาเจ้าตัว หน่วย tanker แล้วกันนะ tanker เพราะมันมีระเบิด มีปืนยิงระเบิด ไป โอเคเกิดบีฮะ ลง <coughs> ยิงไอฮอนี้ให้ได้ก่อนคนดู สอย โอ้ เดี๋ยวมันจะบินมาตรงๆเดี๋ยวมันจะบินมาตรงๆว้าวกูตาย <laughs> แม่งเอ้ยยิงมันโคตรยากเลยว่ะไอ้คันเนี่ย <coughs> โอ้มันบินว่อนไปว่อนมาไงคนดูนะ มันเป็นตัวที่จัดการได้นะครับแต่จัดการยากหน่อยนะฮะคนดูนะ ตรงนี้ลง B เพราะว่าฮอมันอยู่แถวนี้ นี่โดนยิงซะ ตายไปซะ ไอ้หนุ่ม ผมขึ้นเครื่องนี้ก่อน เล็งยิงมันก่อน ต้องเล็งนะครับต้องให้เป้ามันอยู่ตรงนี้ตามมันตลอดนะครับคุณดูนะ วิว อุ้ยยากอยู่ยากอยู่ แต่ก็มีโอกาสนะครับต้องรอมันลงมา โอ้กูล่วงกูว่าแล้ว <laughs> แม่งมันจุกดีคันเนี่ย ได้ ผมมันต้องสอยมันลงให้ได้ว่ะวันเนี้ยไม่ได้นะคนดูนะมันแค้นว่ะ นะมันเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ เฮ้ยมันลง ลงพังมันพังสวยสวยเพื่อนสวยมีคนสอยมันลงได้ฮะ สวย มันมีคนขี่รถมาว่ะ นี่เนี่ยบอมเลยครับบอมเลยครับลูกนี้ ไอ้พวก เฮ้ย ไล่มันไล่มัน ไอ้นี่มันจุกดีจังวะ ไอ้นี่มันจุกดีต้องโดน เฮ้ยใครมันยิงกับกูนักหนาวเนี่ย <laughs> ดูดิอยากได้ฮอว่ะ เฮ้ย กระสุนกระสุน สวยขึ้นไปซัดด้านบนเลยคนดู ล่วง เฮ้ยก็จะล่วงได้หนุ่มเอ้ย มันไม่ยิงอ่ะมันไม่ยิงเราอ่ะอ้าวตาย รถถังรถถังรถถังโอ้ เอาสไนมาดีกว่าไม่ไหวแล้วคนดูนั้นต้องยิงไอ้พวกนี้ให้ตาย เราจัดการฮอมันได้แล้วแต่เราต้องสไนมาลง เย้บอยเปลี่ยนเป็นสไนต่อดีกว่าคนดูสไนแม่งตึงกว่าว่ะ มา ตรงไหนนะตรงนี้โอเค B ลง เนี่ยฝั่งเราก็มีฮอนะฮะคุณดูนะ ตาย <laughs> แม่งโคตรไก่ขี่รถมาเสิร์ฟถึงบ้าน ล่วง เฮ้ยมันบุกมาแล้ว สวยสวยมาเฟรน ทำดีแล้วเพื่อน อ๋อทำไมรถถังมันรถมันเป็นอย่างนั้นน่ะ สวยสวยสวยเดี๋ยวเราไปยิงอีกทางหนึ่งฮะคุณดูนะ วิ่ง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  ไปยิงมุมหนึ่งฮอเราแบบทำหน้าที่ได้โคตรดีอ่ะคนดู <coughs> เฮ้ยบอยพี่ก็ยิงไปเยอะอยู่เฮ้ยแต่ฮอเราโดนฝั่งนั้นมันยึดแล้ว ดีดีฮะ ร่วงหงายกันเป็นแถบๆ ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ไอ้ฮอพวกนี้เรายิงยาก รถถังฝั่งมันนะครับคุณดูนะ ร่วง <laughs> ยิงชิวๆยิงชิวๆ ร่วง เฮ้ย มันมีคนอยู่ใกล้ๆเปล่าโอ้โหนั่นไง ก็ว่าอยู่ทำไมโดนยิงจากไหน ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะยังอยู่ที่2อยู่นะต้องนำขึ้นที่1ถ้าผมมีฮอนะคนดูเรียบร้อยแล้วจริงๆต้องมา อะไรมากมายแล้วตอนนี้ นี่มันบวกกันเดือดว่ะลงดีกว่าคนดู ลงดีก็ไปหาพวก ยานพาหนะนะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ นี่มีรถอยู่มีรถอยู่ไปได้อยู่ เย่ขับมาแล้วขับมาแล้วก็ตรึงก็ตรึง เงี้ยเดี๋ยวเราเอารถไปเสิร์ฟนะครับคุณดูเนาะขี่รถไปใกล้ๆแล้วก็ไปนั่งป้อมยิง <coughs> เฮ้ยบอย ไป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  ร่วงกดตึง ต้องยิงที่หัวคนดู เฮ้ย อ้าวโดนปืนพกยิงแตก เดี๋ยวขึ้นด้านบนกันนะฮะคนดูนะ ขึ้นป้อมขึ้นป้อม เอามันขึ้นยากแท้ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้วะคนดูขึ้นยาก ขึ้นยังไงวะ <laughs> อ๋อโอเคได้ละ แต่เราก็ยังอยู่ไกลไปคนดูนะเราต้องไปยึดจุด C ก่อน เพื่อให้มันลงไม่ได้นะครับให้ตัวฝั่งนั้นมันลงไม่ได้ เป็นนินจาก่อนเอามีดมาละ สวย เอามายึดจุด C ฮะ ร่วงโคตรตึง ในคนเดียวเหลือๆ ในคนเดียวเฟี้ยวยกตี้ครับคนดู ชักธงขึ้นฮะ เขาเรียกว่าทหารคนเดียวก็เปลี่ยนสมรภูมิได้ มาสิไอ้หนุ่ม เย้ชนะ กันลอยกันลอยนี้ขาดรอยเลยนี้ เย้ ตึงไหมตึงไหมคนดูตึงอยู่นะ เอาแมปนอร์ดิกมั่งนอร์ดิกทุนดรานะฮะ เอ๊ะเฮ้กระเดชิกระดาบะเจมันจะกระเดชิกระดาบะปูกระดาบิกระดาบะสุกระดาบะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวแมป Roblox Holy Battlefield นะท่านผู้ชมนะเป็นแนวแบบคล้ายๆกับ Battlefield เกมดังจากฝั่ง PC นะคุณดูนะก็มาเล่นกันได้นะครับลิงก์แมปอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเลยนะสำหรับวันนี้พี่ก็ตัวละกันเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าแล้วนะจุ๊บๆยาฮู หัวตรึง